Get out of here! Out of the way!
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของเทวัตนะครับผมกับผม Ganne Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาวิ่งเก็บนะครับ Artifact นะครับผมทั้งหมดนะครับผมบนเกาะของ Tsurumi นั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมจุดแรกนะครับผมให้เรา warp มาตรง
Adventure time!
แท่นบูชานี่แหละของเกาะ Tsurumi นะครับ แล้วเราก็ไปครับผมตรงไปนะครับผมจุดที่เป็นท่าเรือนะครับเราจะเห็นโอ้โห มีหลายจุดเลยนะครับผมที่มันมีจุดวาวแสงเนี่ยนะครับ ให้ไปตรงจุดนี้นะครับบนเรือนี่ซากเรือนะครับผมอันนี้กดแล้วนะครับ Artifact จะเด้ง นะครับผมแล้วก็ข้างบนนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับผม <laughs> จำผิดครับแล้วก็มาจุดเรือจุดต่อไปนะครับผมจุดนี้นะครับผมเรือจุดนี้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเด้งเหมือนกันนะโอเคแล้วก็ข้ามจุดนี้มานะครับ
Off we go.
เรามาเก็บจุดนี้อีกจุดหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ เวละ เดี๋ยวนะ นะครับ นี่น่าจะจุดนี้มั้งผม mark ผิดปะวะผิด โอเคมีแค่จุดตรงเรือนะครับผมจุดที่เป็นเรือล่มอย่างเดียวเนาะตรง2อันนี้ไม่ใช่นะกดแล้วไม่เด้งนะครับ เดี๋ยวผมต้อง mark ออกก่อนน่าจะจำผิดนะครับมีจุดเดียวอ่ะเสร็จแล้วไปจุดต่อไปครับอันนี้เราก็ warp มาตรง จุดต่อไปนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ มาเสร็จปุ๊บจุดเนี้ยอันนี้มีแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาเก็บไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะหลังจากออกสำรวจนะครับผมจำได้อันนี้นะ
Off we go. Adventure time.
อ่ะนะครับผมจุดนี้นะครับผม2อันนี้ใช่หมดเลยนะครับผมนี่ Artifact จะเด้งนะครับ อ่ะเสร็จแล้ว จุดนี้ก็ไม่มีละนะครับนี่เผื่อใครยังไม่ได้สำรวจนะจุดต่อไปนะครับผมจะเป็นด้านล่างของเกาะ Tsurumi นะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ warp มาถึงปุ๊บเนี่ยเราโดดลงมาเลยนะครับผมระวังนะครับอย่าตายนะครับ ให้ทำท่าชาร์จตีลงมาตรงนี้นะครับเรือกองเรือตรงนี้นะผมจะมี2ชิ้นเนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีแร่อีกนิดหน่อยนะครับเผื่อใครอยากจะมา ฟาร์มแร่นะครับผมก็มาตรงนี้ได้นะ หมดจากตรงนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราขึ้นข้างบนครับผม ด้านบนสุดของเกาะนะครับผมตรง ชิริคุโระนะครับนี่นะครับผมตรงชิริคุโระพีคนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมตรงเกาะ Tsurumi ผมจะ mark ดาวไว้แล้วนะครับผม warp มาเสร็จเนี่ยเราก็หันหลังไปครับผม วิ่งไปโดดลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผมตรงซากเรือครับซากเรือนะ ซากเรือนะครับ จะมี2จุดวาวแสงประมาณ2จุดนะครับ นี่ครับผม อ่ะนะครับผม2จุดนี้นะครับผมตรงเกาะ Tsurumi นะครับ อ่ะ มาอีกนะครับผมก็เก็บได้ละนะครับ อ่ะอีก2ชิ้นนะครับผม ฝั่งนี้2นะครับทางนี้2 4แล้วก็อีกตรงนี้อีก2เป็น8นะครับผม แล้วก็8ชิ้นแล้วนะครับ4.8 ชิ้นแล้วนะจุดต่อไปตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นศาลเจ้านะครับ อันนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของเกาะ Tsurumi ละนะครับศาลเจ้าจะเห็นว่าจุดที่ผม mark ไว้เนี่ยมันจะอยู่ใต้น้ำนะครับผมเราต้องมุดลงไปนะครับผมทางใต้ดินนะครับผมอันนี้ตามมาเลยนะครับ
Off we go.
จุดนี้ที่ต้องทำผ่าน quest แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายมากนะครับเดี๋ยวมีเฮดโทมะด้วยเดี๋ยวไว้ที่หลัง อ่ะนะครับพอเรามาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีทางใต้ดินนะครับผมให้เราลงไปเลย ปึ๊บ
Yeah. Crush. Yeah. Everybody stand back! Vengeance will be mine. Beg for mercy.
อ่ะตรงนี้นะครับผมจะเป็นตรงทางตรงกลางเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องโดดลงนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นจุดที่แบบ quest นะให้เราเอาศิลามาวางไว้นะครับผม แต่ว่าให้เราไปดูตรงรอบๆนอกเนี่ยตรงนี้นะครับจุดที่วาวแสงนะครับผมจุดนี้นะครับนะครับ
More speed.
กดเก็บนะครับผมจุดนี้จะวิ่งค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะ เนี่ยนะครับผมจุดนี้ก็จะได้อีก2อันเนาะรวมกันก็จะเป็น10 ชิ้นนะครับผมบนเกาะ Tsurumi ก็จะมีเท่านี้แหละครับมันไม่ได้เยอะมากนะครับผม10ชิ้นเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะเผื่อใครจะมาเก็บแบ่งโซนมาเก็บตรงเกาะ Tsurumi เพิ่มนะครับผมเราก็มาเก็บได้นะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ